อ๋อเสนา
วันนี้คนหาเยอะนะ
บอกว่าทำการบ้าน
เอ้ยคนเสียง
ตายอีกแล้วไอ้ตัวนี้
คนเสียงดังๆเมื่อกี้ใครอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ไอ้ที่บอกว่าเสนาที่อยู่อยู่จานเสนา
พี่ก๊อต
เออ ของวันเหรอ อ๋อจินวัฒน์อ๋อ
โอ้ยพี่หาน
ที่คนที่เล่นขนมโคก
พี่หวานพี่หวานพี่หวาน
โอ้ย
พี่หวานตาย พี่หวานตาย
ผมแม่ง
จบมันจะวางอย่างเดียวแล้วไอ้วิธี
ผมแม่งได้โค้ดเอ็กเมาส์มาใหม่โคตรเร็วอ่ะคุณ
เนี่ย
Chain
ใช้
โอ้ย
เอ้ยฝั่งเรามีโปรด้วย ฝั่งเราสามบ้างแม่งโปรลอย
ลอยข้างบนเหรอ
นี่ไงเก็บแลกปืนกับมันละ
ไม่ขอพี่ขอไม่ดีไอ ไอเอ็กเมาอะไรอ่ะ
ใครใครจะมา test เมาส์ด้วยกันมาดิ มาเปล่า
เพื่อผมจะเล่นมั่ง
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
มีใคร มี มีใครจะมาช่วย
แท่นเอมีสองตัวนะแท่นเอมีสองตัว
test เมาส์ไหม
ผมอยากรู้ว่า มันจะเร็วเท่าไดเตอร์ไหม
ใครเข้าสามแยกไปยิง ยิงมันนี้
มีใครจะมาช่วย test เมาส์มั่ง อ๋อเหรอ
มึงไม่ยิงหลัววะโปหัวควรโอ้ จับโยน
มีใคร
นะ
มีใครจะมา
ไปตรงอ่ะไปด้วยไปด้วย
มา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 เดี๋ยวสร้างห้อง test test เมาส์ มามา
ไปด้วย
ตามเที่ยวมาตามเที่ยวมา
เฮ้ยมึงกระโดดสักทีเถอะโอ้
เออก็มองถูกแล้วแหละ
ไอ้วัด นั่นไอ้เหี้ยนั่นก็วิ่งไปตาย วัดเอาให้ชนะนะ แม่
ที่เอาโค้ดไปให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองด้วย
เฮ้ยรอด้วยอย่าไปลองด้วย
ส่งมาเราใช้งานแล้วจะเอาหัว หัวไปใส่ไปทางหัวนะ
เอาเอาไว้ให้ให้วัดแล้ว
มายังมายัง
รอแล้วรอแล้ว
เซิร์ฟสิบหก เซิร์ฟสิบหกห้องสี่สี่
บุกแล้วนะ
ห้องสี่
พี่มาห้องหกดิ
ฮะ
หัวห้องหกเนี่ย
อ๋อไหนวะ
โอ้ยอยู่แท่นบี เอ้ยแท่นบีดิบักบัก
ชื่ออะไรเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดห้องเดี๋ยวพี่มา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ห้อง
นั่นแหละชื่ออะไร
เฮ้ยลงมาช่วยแท่นบีหน่อยดิ
อยู่เซิร์ฟอะไร
เจ็บแล้วเนี่ย
เหรอ
ดูเซิร์ฟสิบหกครับ
เซิร์ฟสิบหกห้อง
ห้องหกนะ รอจบ
เซิร์ฟสิบหกห้องหก
อ้าวแม่งแอบอยู่ในนี้
พี่พี่มาเลยมาเลยมาเลย
เพิ่มอะไร
เอาเลยห้องหก เบอร์สิบหกสิบหกห้องหก
เพิ่มอะไรอ่ะ
เราลองดู
ได้ยินไหมพี่
อ่ะลองเมาส์เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นด่าน deathmatch อะ
เฮ้ยชนะสร้างห้องใหม่
อ่าด่านเดธแมทเราไม่ได้ยิงกัน
ห้ามยิงกันนะ
deathmatch เลย deathmatch
ลอง
เราแค่มาลองเมาส์
ล็อกห้องด้วยล็อกห้องด้วย
เออ เออม้วนม้วนมีอะไรม้วน
เปิดไว้เลยแปดแปดอะล็อกห้อง
ม้วนเรื่อย เก็บเก็บไป
เปิดไปเลยเปิดสี่สี่ไปเลยทีละสี่สี่
โอเวอร์บีอ่ะ
มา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 อยากอยากลองเล่นเมาส์
มาผมขอโค้ดหน่อยดิ ลงมาลอง
นะ
ลงมาเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโค้ด
มา
เราลองลองลองดูดิว่าเร็วไม่เร็วลองเข้าดู
มามามากดเลยโอเวอร์บีอะไรอ่ะ ลองบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โคตรบ้าพลังโหยิงโคตรเร็วเลยผมเห็นนะ ครับเดี๋ยวไปไลฟ์
ไปลง ไปลงที่ไหนอ่ะ
พี่ก๊อตยิงเร็วกว่า
เดี๋ยวไปไลฟ์
เชื่อเราพี่ก๊อตยิงเร็วกว่า
ไปยิงเดี๋ยวไปยิง
อ้าวหยุดนะ
เอาเอาเอาเขาจะโดดไปให้เขายิงเราเจ็บ ดูให้มั่งดิโทโถไม่มีคนดูให้เลย
ดูไม่ออกไม่ออกทุกเม็ดอ่ะโคตรเร็วอ่ะ
แปดนัดนี่ชื่ออะไรนะ
คือมัน คือมัน
ฮะ
มัน
นัด
เรียนรู้หมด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 
นัดถูก
มัน มัน
มันโอ้ชื่อเรียกยากว่ะ
พี่รถ
โคตรเร็วอ่ะพูดจริง
พี่รถได้ยินไหมพี่
นี่มาดูพี่ดีหวานดูพี่หวาน
ไหนวะ
พี่ได้ยินไหมพี่
พี่เปลี่ยนไปหวานซองเกินเถอะ
เออจะเรียกทำไมอ่ะ
เอาอ่ะ
พี่พี่พี่ได้ยินกันปะ
ได้ยินได้ยิน
เออเออ
เน็ตเน็ตโทรศัพท์เข้าพีบีได้ด้วยเหรอ
ได้
เดี๋ยวลองเล่นดูจะแหลกหรือเปล่า เล่นในเน็ตโทรศัพท์พี่เน็ตผมโดนตัด
ผมถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่
ใช่ใช่ แต่เน็ตผมช้าดิแค่นั้นแหละ
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เอาเลยอ่ะ เอาการหน้าหรืออะไรอ่ะ ที่หวานอ่ะ การหน้าหรือเลเซอร์อะไร ฮะ นี่นี่นี่เอาไม้ซองไอ้หน้า
Chain killer.
ใครทักมาวะ
Blue team win.
เฮ้ยวัดยิงเร็วอ่ะ
ทองม้วนเอาสักสิบนัดเลยนะ
แย่งปาดปล่อยมาดิ
ลื่นมากเลยเล่นในโทรศัพท์ลื่นกว่าในเน็ตเก่าอีก
เอ้าใครวิ่งวะ
ออกทำไมเนี่ย
เสีย skill มัน
เอาโค้ดมาโค้ดมา
อ่า